ยังไงสุดท้ายท้ายสุดไหมจ๊ะ โอเค ก็ถือว่าได้เลยนะเอาเรื่องเลยรอบนี้ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท รับรางวัลมา
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายเนี่ยจ้านะจ้ากลับพบกับเราเช่นเคยจ้าวันนี้อยู่ที่สาวทำนะ ลากขุมทรัพย์แห่งแอสแตกนะวันนี้ด้วยทุนหลักร้อยสามร้อยบาท เติมไปสามร้อย bet สองบาทก่อนอุ้ยแม่ แต่กระจุยกระจายเข้าโอ้โหมา ลุยกันเลยจ้าๆเลยนะไม่รอแล้วนะ ยังไงขออีกหนึ่งตัว scatter ลงไหมจ๊ะ ลงไหมจ๊ะ ยังไง ยังไงจ๊ะ โอ้ย เอาไหลไม่พัก ชอบแม่อย่างชอบเลย จัดมาจัดมาจัดมาโอ้โหมาอีกนะ เรียบร้อยเข้า scatter นะหมุนฟรีสิบทีไปจ้า bet สองบาทนะจ๊ะแม่สวยแม่ เอาเรื่องเออ ยังไงจ๊ะ ตัวจัดมากแม่ ขอ ขอทุนเอ้ยขอกำไรหน่อยขอกำไรหน่อยตอนนี้ขาดทุนอยู่นะ นะจ๊ะ เติมไปสามร้อยนะมา ใครดูจนจบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์ให้เราขอให้รวยขอให้ปังทุกคนนะจ๊ะ ยังไงจ๊ะแม่อารับก็โตมาก่อนยี่อ๋อไม่ให้ไม่ใช่ อะไรเมื่อกี้เห็นยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทแม่ อ้าวยังไงฟรีในฟรีมาหรือเปล่าจ๊ะ ฟรีในฟรีมาหรือเปล่าจ๊ะ มาสิโอ้โหปัง เอาซิ เอาซิเอาซิมาบวกมาอีกสิบสองนะจัดมาห้าหน้าเลยนะจ๊ะแม่ฟรีในฟรีขนาดนี้ก็ ขอให้แบบไหลลื่นไหลลื่นหน่อยละกันนะ แจกมาขนาดนี้นะ ใครชอบอยากจะลองตามตามได้เลยนะลิงก์ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ ใครไม่มีธนาคารนะเขารองรับ True Money Wallet ด้วยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะไปลองลองได้ส่วนใครที่ไม่มีทุน ไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะดูกันเพลิดเพลินสนุกสนานนะ โอเคแจกมาก่อนแม่รับก็ตัวมาร้อยยี่สิบบาทเก็บเล็กผสมน้อยไปไปไปเรื่อยนี่ bet สองบาทเนี่ยจ๊ะนี่ bet สองบาทเราจะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆแล้วได้กำไรเราก็จะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเนาะ มา สิบทีไปคูณยี่สิบสี่ปังเออ คูณยี่สิบหกตัวคูณไหลไม่พักนะจ๊ะ จัดมาแม่ร้อยห้าบาท super mega เลยร้อยห้าบาท super mega ไปต่อ ไปกันต่อเนี่ยคูณยี่สิบหกนะ ตัวคูณก็ยังไหลไม่พักเช่นกัน เราก็ไปกันต่ออ้าวจดหน่อยจดหน่อยแม่ จดหน่อยโอ้โหไปอีกสี่ที เอ้ยลงมาหน่อยสิแม่หึง อุตส่าห์ให้แบบฟรีในฟรีมาขนาดนี้ก็คูณสามสิบแล้วนะ ลงจดหน่อยยังไงสุดท้ายท้ายสุดละ โอ้ย เหนื่อยใจหรือว่าจะบูม โอ้โห หมดซะแล้ว รอบนี้ก็ปังเอาเรื่องอยู่อารับไปมา สี่ร้อยหกสิบเก้า บาทเลยนะฮะ โอเค ก็ถือว่าได้ดีกว่าไม่ได้นะ ไปกันต่อเพิ่มไปเป็น สิบ บาทนะ เราจะเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆเลยถ้าเกิดว่าได้กำไรเนาะ ส่วนใครที่ทุนน้อย อยากเล่นน้อยๆก่อนได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทขึ้นไปเลือกได้เลยนะ basic basic นะ ไม่บังคับแล้วใครก็ได้กำไรที่พอใจอยากจะถอนถอนได้เลยเพราะว่าเว็บนี้เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเนี่ยจ๊ะ โอ้โหอาแจกมาก่อนจ้ารอบนี้ก็รับรางวัลเมกามาก่อนเลยสามร้อยหกสิบสองบาท เอาเรื่องไปต่อเลย ไปต่อลุยๆเลยนะฮะ ใครเบื่อสาวทำแล้วอยากจะให้เล่นเกมไหนหน้าไหนให้ดูหรือว่าใครมีเทคนิคแบบว่าเกมไหนแตกเนี่ยลองแชร์ดูได้นะเผื่อเราจะลองตามนะ เดี๋ยวจ๊ะ ลุยต่อเจ้าจ้าต่อ ลุยต่อเจ้าจ้าต่อลงหรือเปล่าแม่เออ ยังไง หืมยังไงจ๊ะ เอาเรื่อง ไหลมาสิแม่อาแจกมาก่อน รับก้อนโตมาอีกสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเลย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเอาเรื่องจ้ะแม่ เพิ่มเบ็ดเป็นสี่สิบนะ เพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆนะถ้าได้กำไรนะ เอาแบบว่าดูกันสนุกสนานนะจ๊ะ ใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเราเนี่ยกดติดตามช่องเราไว้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วย เราจะมาลงคลิปกันให้ดูเพื่อความสนุกสนานทุกๆวันเลยนะจ๊ะ ยังไง scatter ลงไหมจ๊ะ ยังไง ยังไง ยังไงแม่ โอ้ย อ่ะลุ้นอีกสักหน่อย ลงไหม ลงไหม เอ๋ย มาเจง scatter หมุนฟรีเข้าเรียบร้อยจ้ะ หมุนไปสิบทีเริ่มเลย เบสี่สิบเนี่ยจ้าไม่เสียตังค์นะตอนนี้นะคะ ขอให้ได้กำไรบวกอย่างเดียวมา เริ่มเลย เริ่มเลย สวยจ้า จัดมา เออ ทั้งแถบ มันต้องแบบนี้แม่ มันต้องแบบนี้ เฮ้ย เติมหลักร้อยนะ กำไรเจ็ดพันแล้วล่าสุด หมื่นจะแตกไหมรอลุ้นกัน รับมาเลย โอ้โห ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท เอาเรื่องจัด ไปต่ออีกเจ็ดทีหมื่นจะแตกไหมคะกำไรวันนี้นะ คูณสิบหกไปห้าที หมื่นจะแตกไหมจ๊ะ สวยจ้า เอาเรื่องนะ เออ อาแจกมา รับมา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท ไปกันต่อ คูณยี่สิบจ้ะแม่ คูณยี่สิบสองมา ยังไงคูณยี่สิบสี่ไหลไม่พักเออ ตัวคูณไหลเรื่อยๆเลย ต่อเลยแม่อีกสามทีไป กำไรหมื่นแตกเรียบร้อยนะตอนนี้นะ ยังไงสุดท้ายท้ายสุดไหมจ๊ะ โอเค ก็ถือว่าได้เลยฮะเอาเรื่องเลยรอบนี้ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท รับรางวัลมาจากแม่ตอนนี้กำไรหมื่นแตกเรียบร้อย ขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอากำไรตรงนี้ไปต่อเกมหน้าเลย ใครไม่อยากจะพลาดกดติดตามไว้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่เกมหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย